นี่ผมอยู่ที่น้ำตกพุเสด็จนราธิวาสอำเภอยี่งอนะครับ ก็พามารับชมน้ำตกที่ตรงนี้มันก็สวยดีนะครับ ที่นี่ก็มีที่จอดรถด้วยนะครับ แต่น่าเสียดาย ตอนนี้ผมมา มันหลังรายโย เขาก็มาเที่ยวกันเยอะแล้วตอนนี้ขยะขยะเยอะมากเลยครับ แต่ช่วงนี้หน้าร้อนมันก็ น้ำมันไม่ค่อยเยอะด้วย เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดู ว่า น้ำตกข้างบนนั้น เป็นยังไงบ้าง ตอนที่ผมมาเป็นช่วงเช้านิดนึง ก็ น้ำไม่เยอะช่วงนี้ครับ
น้ำเย็นมากเลยนะครับทุกคน น้ำตกตรงนี้เป็นน้ำตกเสด็จนะครับ ที่นราธิวาสอำเภอ ยี่งอนะครับ มันก็ งั้นเราไปกันต่อมันมีอีกที่หนึ่งข้างบน มันอยู่ติดถนนอันนี้มันเป็นข้างในนะเดี๋ยวพาไปข้างบนว่ามันมีเส้นทางถนนใหญ่ ข้างบนมันมีอีกที่หนึ่ง จะพาไปอีกที่หนึ่งนะครับจะพาไปดูข้างบน ว่าเป็นยังไง